วันนี้ก็มารับ ย่าไปเที่ยวนะครับ ที่ราชบุรี
ใครพูดกับใคร
พูดกับกล้อง
ฮะ
พูดกับกล้อง อันนี้ทำไมสวยจังอะ
เนี่ยสวย
ปกติไม่เห็นแต่งตัวขนาดนี้เลย โหมีธงมีทองใส่ด้วย
อุ้ยซื้อตั้งนานแล้วเช้าตื่นตี 4เก็บที่หลับที่นอน
โห ปกติย่าตื่นกี่โมงนะ
6 โมง
6 โมงเช้าแต่พอดีตื่นเต้นเหรอ
ไม่ยิ่งเต้นนะวันนั้นงานศพก็ชวนลำบอกกูไปไม่ไหวแล้วไม่ลำหรอกเอวไม่ดี
คุยใหญ่เลยครับ ทำไมอ่ะ เอวไม่ดีแล้ว
ก็เอวไม่ดีไปลำเดียวมันขยมมันดึงทำเอวไม่ได้ก็บอกไม่ไปหรอกก่อนนางลำมันนี่เลิกแล้ว
อ๋อ อืม
บอกไม่ไปวะ
ตอนนี้เป็นนางรองแทน
Okay.
ที่ไปงานใครวะ งานกฐินมันนู่นที่ท่าใบเยลวนน่ะ
อ๋ออยุธยาเหรอ
บ้านไทยอ่ะ บันแผนอะไรดินแดงอ่ะ ไอ้จอร์ดบอกให้ถือแล้วเองบอกว่าอยากกินก็ถือเอง
อ๋อ อ่าใช่
<laughs> ใช่ไหมกินเองก็ถือเองอีจอร์ดบอกไอ้ห่าเอ้ยกูจะได้ลำซะหน่อย วัดอะไรวะ
ดอนโคไง
อ๋อมันจะเป็นลูกเสือเล่นที่นี่
ที่วัดดอนโคอะนะ อ๋อ คือรถเมล์ยังเป็นอยู่ไหมอ่ะ
ไป
อ๋อ
ไอ้ตั้ง80 กว่าได้นั่งรถเมล์พ่อบอกว่าย่าแม่อย่ามานะกูไม่ไปพ่อสั่งอย่าไปนะแม่
อืม
กูก็ไม่ไป ใครคิดถึงใครก็มาใครคิดใครก็มาไม่คิดกันแล้วไป
อืม
กูบอกไอ้เบิ้มบอกพ่อ ใครคิดถึงใครก็มา